ตอนนี้เรา เล่นจนสนุกสนานเต็มที่นะครับ แล้วก็ เปลี่ยนเป็นท่าปกติ นี่ครับ ก็ดันสวิตช์ขึ้นไปที่ตำแหน่ง normal ปึ๊บ แค่นี้เองครับ สวัสดีครับเพื่อนๆพี่น้องชาวคนรัก RC ทุกท่าน ผมพล N3F DIY ไหลไปเรื่อย Channel นะครับ เดี๋ยวนี้นะครับเราจะมาทำการ เซตนะครับ แล้วก็ test บินเฮลิคอปเตอร์ Bell-206 Size 470 นะครับ ตัวนี้เป็นชุด H แต่งสีใบพัด อันนี้พี่เจ้าของส่งมาให้ทำนะครับ เพราะว่าเห็นคลิปที่ผมเคยทำตัว Bell 4ใบพัดนะครับ แล้วก็บินหงายท้อง พี่เจ้าของต้องการหงายท้องบ้าง แต่ว่าอยากจะให้ ลองงานอ่ะ ก็คือแบบอันนี้คือเขามีหลายลำแต่ส่งมาให้ผม ทำก่อน1ลำนะครับ ถ้า happy แล้วพี่เขาว่าเขาจะแต่งเพิ่ม ก็คือถ้าเกิดเขาเอาไปบินหงายท้องบินได้ตามที่ผมทำในคลิปให้เขาดูนะครับ เดี๋ยวเขาอาจจะส่งมาแต่งไฟท่อไอพ่นเพิ่ม แต่งไฟสเกลรอบลำเพิ่ม แล้วก็ลงนักบินสเกล2นายเพิ่มนะครับ ในภายหลัง อันนี้เขาอยากจะทดลองงานก่อนได้ครับผม อันนี้นะครับ เดี๋ยวผมจัดการให้เลยนะครับ นี่ครับสำหรับการเซตก็เหมือนกับทุกลำ เดี๋ยวเบื้องต้นผม balance base ให้นะครับ เพราะว่าตัว4ใบพัดนี้ต้องให้ความสนใจกับเรื่อง น้ำหนักของ base แต่ละอันให้ดีนะครับผม แล้วก็เซต swash plate ให้ละเอียดนะครับ แล้วเดี๋ยวไปเซตหงายท้องเสร็จแล้วไปบินกันเลยครับผม ครับ ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ เสียบสาย Data Link เซตเข้ากับคอมพิวเตอร์นะครับผม ผ่านตัวโปรแกรมแล้วก็ทำการเซตเพิ่มเติมให้ตัวลำหงายท้องได้นะครับ อันนี้เซต swash plate ละเอียดแล้วนะครับผม ก็เดี๋ยวเหลือเราไปบินกันได้เลยนะครับ นี่นะครับ ตามโจทย์นะครับ ผมก็เซตกล่องไปตามโจทย์ที่พี่เจ้าของลำต้องการ ก็คือต้องการ agility สูงๆ ไม่ต้องการแบบบินแบบเนิบๆ ต้องการแบบชวับชวับคล่องตัวหน่อยนะครับ อันนี้พี่เขาบอกว่าเขาเล่นเฮลิคอปเตอร์เป็นอยู่แล้วนะครับผม แล้วก็เล่น 3D เป็นอยู่แล้วด้วยนะครับ โอเคครับผม แต่ว่าอยากได้สเกลหงายท้องนะครับผม โอเค จัดการให้นะครับ เดี๋ยวเราไป test บินกันครับผม ลุยครับ ครับผม แล้วก็ตรงนี้นะครับ เห็นเพิ่มเติมก็เลยทำการแก้ให้นะครับ พี่ ตรงนี้นะครับ ชุดสายไฟเนี่ย มันห้อยนะครับ แล้วก็มีความยาวผมลองดึงมาแล้วมันดึงมาถึงเลย main gear มาเลยนะครับ ซึ่งอันตรายนะครับผม ผมก็เลยทำการ เก็บสายไว้ให้ตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ ตรงนิ้วผมเนี่ยนะฮะ เพื่อที่ว่าปลอดภัยขึ้นนะครับ เพราะว่าถ้าเราบินอยู่แล้วสายตัวนี้ห้อยมาถึง main gear โดน main gear ดูดเข้าไปนี่เฮลิคอปเตอร์ตกเลยนะครับ แล้วโจทย์คือบินหงายท้องอยู่แล้วด้วย โอกาสที่สายจะห้อยมาถึง main gear ก็จะสูงขึ้นนะครับ โอเคครับ เรียบร้อยครับผม จะได้บินอย่างปลอดภัย ไปครับ ลุย test บินกันครับผม นี่ ครับผม อันนี้ก็จะเป็นลำ4ใบพัดอีกลำหนึ่งนะครับ อันนี้ก็พี่เจ้าของลำส่งมาให้ทำนะครับผม เห็นว่าผมเคยทำคลิป4ใบพัดของตัว Bell-206 นะครับผม โอเค test บินกันนะครับ นี่นะครับ stabilize นะครับผมเช็ค stabilize ของกล่องนะครับ ซ้ายปล่อยเบรก ขวาปล่อยเบรก หันหางปล่อยเบรก หันหางปล่อยเบรกถอยหลังปล่อยเบรก เดินหน้าปล่อยเบรก สำหรับลำนี้พี่เจ้าของลำขอ agility สูงนะครับ ก็เซตไปให้ตามต้องการนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราลอง test วงกลมเลข8นะฮะ นี่วงกลมนะครับ วงกลมอัตโนมัติ ก็สำหรับลำนี้เดี๋ยวพี่เจ้าของบอกว่า เซตรอบนี้ test บินนะครับ เดี๋ยวถ้าชื่นชอบ happy นะครับผมจะส่งมาให้ใส่นักบินสเกล แล้วก็ให้ติดไฟสเกล แล้วก็ให้ติดไฟท่อไอพ่นด้วยนะครับ อันนี้เลข8โอเคครับผม พี่เขาบอกว่าขอลอง เอามาให้ช่างทำก่อน อันนี้เขามีหลายลำ เดี๋ยวเขาเอาลำนี้มาให้ทำเป็นลำแรก ถ้าถูกใจเดี๋ยวส่งมาให้แต่งเพิ่มเติมครับ แต่พี่เขาขอเลยครับว่าขอ หงายท้องได้ แล้วก็ขอ agility สูงๆ ขอความคล่องตัวสูงๆนะครับผมโอเคตามนี้นะครับ บินปัดหางเลข8ซูมได้ซูมนะครับ ตอนบินเป็นเลข8สวยๆเลย สีใบพัดจะมีเสียงของเขานะครับ ที่เป็นเสน่ห์นะครับผม แล้วเราก็เบรกปึ๊บ โอเค เป็นหงายท้องกันครับ ครับเอาขึ้นไปนะครับ เราก็ดีดสวิตช์ตีปึ๊บ แล้วก็จะปิดหงายท้องนะครับ มาเลย เห็นไหมครับ เสียงเบสมันจะแบบเพราะกว่านะครับ เพราะกว่า2เบส อันนี้ครับผมเดี๋ยวเรามาเช็คกันนะครับ เล่นหางปล่อยเบรกนะครับผม เดินหน้าปล่อยเบรกวันนี้ลมแรงนะครับ แต่หงายท้องอยู่กับที่ได้สบายๆนะครับ GPS ทำงานดีมาก แล้วก็ นี่นะครับ เห็นไหมครับว่า Agility มันสูงกว่า ลำอื่นที่ผมเซตนะครับ เพราะนี่เป็นโจทย์ที่เจ้าของลำขอมา โอเค เป็นแนว ตอนนี้เรา เล่นจนสนุกสนานเต็มที่นะครับ แล้วก็ เปลี่ยนเป็นท่าปกติ นี่ครับ ก็ดันสวิตช์ขึ้นไปที่ตำแหน่ง normal ปึ๊บ แค่นี้เองครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ อยากจะให้เขาบินกลับมาจอดเองก็ดีดสวิตช์ home ปึ๊บ เขาจะเข้าโหมด return home นะครับ เห็นไหมครับ บินมาเองบริเวณที่เราเสียบแบตเตอรี่ แล้วก็จะลงมาเองนะครับ ตอนนี้เลือกตำแหน่งอยู่นะครับผม พอได้ตำแหน่ง ที่แม่นยำแล้วนะครับ ตัวลำจะลงมาเอง ผมไม่ได้ control ใดๆ ครับผมเขาก็จะลงมาเองพอถึงพื้นนะครับ ประมาณ3วิเขาดับเครื่องเอง ปึ๊บ เห็นไหมครับ บินง่ายบินสวย เล่นท่าได้นะครับผมปลอดภัยนะครับ เพราะบินด้วยระบบ GPS นะครับผมนี่ครับแนะนำนะครับเพื่อนๆพี่ๆท่านใดชอบก็นะครับบอกกันมาได้เลยนะครับ มีหลายรุ่นนะครับ บริการสำหรับค่าย Flywing ตอนนี้ก็จะมีประมาณ 2 รุ่นนะครับ ที่เป็นยอดนิยมคือ Bell-206 ตัวนี้นะครับ แล้วก็เป็น Huey นะครับผมส่วนเรื่องชุดแต่ง head นะครับ ก็จะมี 2 เบสนะครับ4 เบสนะครับ ถ้าเราต้องการเลือกความสวยงามความเท่เพิ่มเติมมันก็ จัดชุด 4 เบสได้นะครับผมมันก็จะหล่อมากแล้วก็เสียงเขาก็จะมีเสน่ห์ของเขาส่วนของอีกค่ายหนึ่งที่เป็นกล่อง H1 เหมือนกันนะครับผมตัวนั้นจะทำได้หลายรุ่นเลยนะครับ Airwolf BO 105นะครับ AS 350ตัว MD 500แล้วก็ Huey เขาก็ทำ Bell เขาก็ทำนะครับ แล้วตัว Bell กับ Huey ของอีกค่ายหนึ่งอ่ะจะมีหลายสีด้วยแต่ราคามันแพงกว่านิดหน่อยครับผมโอเคครับแต่ว่าหลักการบินการใช้งานเหมือนกันเลยเพราะว่าเป็นกล่อง H1 เหมือนกันครับ นี่นะครับ เสร็จเรียบร้อยครับผมรอๆเลยครับ ก็เดี๋ยวพอพี่เจ้าของลำรับของนะครับ ถ้าถูกใจจะส่งมาให้แต่งไฟท่อไอพ่นกับแต่งไฟสเกลรอบลำนะครับ แล้วก็ให้ลงนักบินด้วยนะครับผม โอเคครับ ก็หวังว่าจะถูกใจนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน สวัสดีครับ
ก็จบคลิปแล้วนะครับ ถ้าชอบนะครับเพื่อนๆก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ กด Subscribe ติดตามช่องของผมด้วยนะครับ ไหลไปเรื่อย Channel นะครับผม ก็จะได้เป็นกำลังใจให้กับผมทำคลิปออกมาเรื่อยๆนะครับ ทั้งคลิปที่แนวมีสาระแล้วก็แนวฮาๆสนุกมันๆนะครับผม โอเคครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ